ทำตำแตงไข่ต้มกินกันค่ะ วันนี้นะลีก็จะใช้เครื่องปรุงเนี่ยที่มีตอนที่กินคีโตนะมันยังเหลืออยู่ก็เลยคิดว่าจะลองเอามาทำดูว่าเอ๊ะรสชาติมันจะจึ้งมันจะอร่อยเหมือนแบบเครื่องปรุงปกติไหมก็เริ่มจากสับแตงนะคะแล้วก็ต้มไข่ไว้แล้วก็มาโขลกพริกกระเทียมนะเอาแบบฉ่ำๆเผ็ดๆจึ้งๆเลยวันนี้ แล้วก็ใส่มะเขือเทศนะคะคือตอนนี้ลิไม่ได้กินคีโตแล้วนะแต่ว่าเครื่องปรุงมันยังเหลือไงก็เลยเอาออกมาใช้ดีกว่าอะไรเงี้ย ก็ใส่มะเขือเทศสีดานะคะ2ลูกแล้วก็มะนาว1ลูกนะ ก็จะบีบไปแบบฉ่ำๆแบบนี้เลยดูแล้วก็เปรี้ยวปากแล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ1ช้อนค่ะแล้วก็น้ำปลาร้านะคะ ใส่ไปเลย2-3ช้อนไปเลยค่ะแบบให้นัวๆจึ้งๆแล้วก็เพิ่มความหวานด้วยอิริทริทอลนะคะ ใส่ไปนิดนึงไม่อยากให้มันหวานมากอะ่ะคือตำแตงอยากให้มันออกแบบเค็มๆเผ็ดๆเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ย จากนั้นก็บี้ๆนะคะตัวมะเขือเทศแล้วก็ใส่กุ้งแห้งไปแล้วก็แตงสับนะคะใส่ลงไป นี่แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันน้ำจากแตงเนี่ยมันก็จะออกมานะมันก็จะฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะ ก็คือเพิ่งกินข้าวเสร็จนะเพิ่งกินเสร็จแต่ว่าพากไปก็คือน้ำลายแตกไปนะคะนี่ตำแตงของเราก็จะฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ กินกับไข่ต้มก็คือจึ้งเวอร์ไข่ต้มเนี่ยเราจะต้มเป็นยางมะตูมนะต้มประมาณ6นาทีก็พอ มันออกมาแบบเป็นยางมะตูมน่ากินมากเสร็จแล้วค่ะตำแตงกับไข่ต้ม